รายงานการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม 2566 วันที่ 3 ถึง 31 สิงหาคม 2566 จัดโครงการพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มศักยภาพของผู้เรียน ในโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ระยะที่ 2 การศึกษาชั้นเรียนและให้ข้อมูลย้อนกลับจำนวน 20 โรงเรียน วันที่ 5 สิงหาคม 2566 จัดโครงการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ระยะที่ 3 การประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ณ โรงแรมขอนแก่นโฮเทล วันที่ 7 สิงหาคม 2566 ประชุมผู้บริหารการศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 7 ปี 2566 ณ ห้องประชุมสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น วันที่ 8 สิงหาคม 2566 ประชุมซักซ้อมเตรียมความพร้อม การจัดโครงการแข่งขันกีฬา e-สปอร์ต ระดับมัธยมศึกษา นักเรียนโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น วันที่ 8 สิงหาคม 2566 ประชุมหารือเตรียมความพร้อม การจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พศ 2566 ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น วันที่ 11 สิงหาคม 2566 จัดโครงการแข่งขันกีฬา e-สปอร์ต ระดับมัธยมศึกษา นักเรียนโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พศ 2566 กำหนดกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมการจัดงาน สมัชชาเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ขอนแก่นเมืองแห่งโอกาส ตามที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้ร่วมเป็นภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนโครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของจังหวัดขอนแก่น วันที่ 18 สิงหาคม 2566 จัดโครงการพัฒนาและส่งเสริมการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ณ เรือนนภาลัย โรงแรมราชาวดีรีสอร์ทแอนด์โฮเทล วันที่ 23 สิงหาคม 2566 ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานมหกรรมหนังสือภาคอีสานครั้งที่ 11 อีสานบุ๊กแฟร์ 2023 ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันที่ 24 สิงหาคม 2566 จัดโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนด้านศิลปะ โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น วันที่ 28 สิงหาคม 2566 เข้าพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พลับพลาศิลาสารมงคล วัดกลาง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 29 สิงหาคม 2566 จัดโครงการเพิ่มทักษะด้านวิชาชีพระยะสั้น สำหรับโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น หลักสูตร การทำโมบายไหมพรม ทุงอีสาน ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น วันที่ 29 สิงหาคม 2566 ร่วมประชุมคณะกรรมการบริหาร และพัฒนาพุทธมณฑลจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ 1 ปี 2566 ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น ณ ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ พุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่น วันที่ 30 สิงหาคม 2566 สำนักการศึกษา กองการเจ้าหน้าที่ และผู้อำนวยการสถานศึกษา ทั้ง 20 โรงเรียน ร่วมการประชุมการกำหนดจำนวนตำแหน่งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น วันที่ 30 สิงหาคม 2566 จัดโครงการพัฒนาการจัดการศึกษาพิเศษ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ทั้ง 20 โรงเรียน ณ หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น วันที่ 31 สิงหาคม 2566 ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ณ มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น วันที่ 23 สิงหาคม 2566 จัดโครงการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุน ส่งเสริม และพัฒนาแนวทางการบริหารสถานศึกษาสำหรับผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ณ โรงแรมแลโขง อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี
หรือว่าในฝ่ายงานตั้งสติก่อนเริ่มงาน เช่นการประชุม
เยี่ยมชมศาลาต่างๆ บางวันผมเซ็นเป็นพันชื่อนะครับ
เพื่อการศึกษา